สี่สิบห้าพรรษา ของพระพุทธเจ้า พระนิพนธ์ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ตัวอวิชชา ตัวอาสวะ อีกส่วนหนึ่งที่ท่านอธิบายประกอบกัน มีรู้อาสวะเป็นต้นนั้น อาสวะก็หมายถึงกิเลสที่นอนจมหมักหมมอยู่ในจิต เป็นกิเลสชั้นละเอียด อันได้แก่ กามาสวะ อาสวะคือกาม ความใคร่ ภาวาสวะ อาสวะคือภพ ความเป็น อวิชชาสวะ อาวาสวะคืออวิชชา ความไม่รู้ตามความเป็นจริง ได้ทรงเห็นอาสวะโดยตรงก็คือ ทรงเห็นว่าตัวเรานี่แหละเป็นอาสวะ เพราะว่าตัวเราตามที่เข้าใจกันนั้น โดยที่แท้นั้นก็ประกอบขึ้นด้วยกาม คือความใคร่ ภพคือความเป็น และอวิชชา คือความไม่รู้ ทั้งสามนี้รวมกันเข้าเป็นตัวเรา ดังจะพึงเห็นได้ว่าตัวเราที่เข้าใจกันว่ามีอยู่เป็นอยู่ด้วยกันนี้ ถ้าจะให้ชี้ว่าอยู่ที่ไหน ก็จะชี้ไม่ถูกตามที่กล่าวมานั้น อย่างในอนัตตลักขณสูตร ถ้าจะชี้ว่าอยู่ที่รูป พิจารณาที่รูปดูแล้ว รูปก็เป็นอนัตตา ไม่ใช่ตน ชี้ที่เวทนา ที่สัญญา ที่สังขาร ที่วิญญาณ ก็เป็นอนัตตา ไม่ใช่ตน คราวนี้ในอัตภาพอันนี้จะมีอะไรที่พึงชี้ได้ นอกไปจากรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ หรือว่ารูปธรรม นามธรรม ที่รวมกันอยู่นี้ เพราะฉะนั้น เมื่อชี้ไม่พบ ตัวเรานี้จึงเป็นเพียงอุปาทาน ได้แก่ ความยึดถือ ยึดถือขึ้นว่าเป็นเรา ความยึดถืออันนี้ หากยึดถือแคบหรือกว้าง ใหญ่โตออกไปเท่าไหร่ เราก็แคบกว้างใหญ่โตออกไปเท่านั้น ดังจะพึงเห็นได้ว่า เมื่อยังเป็นเด็กเล็กๆ ยังไม่รู้เดียงสานั้น ก็ยังไม่รู้จักว่าเราเป็นอะไร แต่เมื่อครั้นโตขึ้น ผู้ใหญ่ตั้งชื่อให้ว่าชื่อนั้นชื่อนี้ ต่อมาก็เล่าเรียนศึกษามีการงาน ก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นนั่นเป็นนี่ แล้วก็มีสิ่งนั้นสิ่งนี้ ตัวเราก็เป็นนั่นเป็นนี่ มีนั่นมีนี่ อะไรใหญ่โตมากมายออกไป นี่ก็เป็นความยึดถือทางนั้น สมมุติว่า ถ้าจะมีเหตุอะไรให้ลืมเสียก็จะไม่เกิดความรู้สึกว่าเราเป็นอะไรเลยนี่เพราะจำได้จึงได้มีความยึดถืออยู่เล็กก็ได้โตก็ได้ตามแต่ความเข้าใจและความยึดถือว่าอย่างไรแต่เมื่อพิจารณาค้นลงไปแล้วก็จะไม่พบอะไรนอกจากตัวอุปาทานคือความยึดถือเท่านั้น เพราะฉะนั้นตัวเรานี้จึงเป็นเงาของอุปาทานอุปาทานโตเท่าไหร่ตัวเราก็โตเท่านั้นอุปาทานเล็กลงเท่าไหร่ตัวเราก็เล็กลงเท่านั้นและความยึดถือนี่แหละเป็นอวิชชาคือตัวความไม่รู้อย่างเต็มตัวเพราะเมื่อความจริงไม่มีอะไรแล้วก็ไปยึดถือให้มากขึ้นให้มีขึ้นอย่างนี้ก็คือตัวความไม่รู้เหมือนอย่างว่าหลงเงาว่าเป็นตัวจริงความหลงเงาว่าเป็นตัวจริงนี่แหละเป็นตัวอวิชชาคือตัวความไม่รู้อย่างเต็มที่ นอกจากนี้ยังมีตัวภพคือตัวความเป็นอันได้แก่เป็นนั่นเป็นนี่เพราะตัวเรานั้นเป็นตัวขึ้นหรือเป็นเราขึ้นก็ด้วยอำนาจของภพคือความเป็นคือว่าเป็นเราถ้าไม่มีตัวเป็นขึ้นแล้วเราก็ไม่เกิดแต่นี่มีตัวเป็นคือว่าเป็นเราขึ้นซึ่งเป็นภพหรือเป็นภาวะอันนี้แหละเรียกว่าเป็นภพ นอกจากนี้ยังมีตัวกามคือตัวความใคร่ได้แก่ความรักอยู่ในตัวเราซึ่งทุกๆคนล้วนแต่มีความรักตัวอยู่ด้วยกัน เมื่อพิจารณาดูแล้วก็คือว่ารักสิ่งที่ยึดถือไว้นั่นแหละยึดถือว่าเราหรือของเราอยู่ที่ไหนสิ่งไหนก็ย่อมมีกามคือความรักใคร่อยู่ในสิ่งนั้นในที่นั้น ด้วยอำนาจของความรักตัวอันนี้จึงได้มีความกลัวตายกลัวเจ็บกลัวเสียหายต่างๆเพราะว่าความตายนั้นเข้าใจว่าเป็นความสิ้นสุดของตัวเราไปทีเดียวเพราะเราสำคัญตัวเราว่าที่นิวาสคือบ้านอันนี้เมื่อบ้านอันนี้จะพังไปก็รู้สึกว่าตัวเรานี่หมดสิ้นไปเพราะฉะนั้นจึงได้มีความกลัวตายนี่เป็นอย่างยิ่ง สามัญชนทุกๆคนเป็นอย่างนี้และทุกๆคนก็ย่อมมีความรักตัวนี่แหละเป็นที่สุดจนถึงพระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสไว้ว่า ความรักเสมอด้วยตนไม่มี และในที่อื่นก็ยังตรัสไว้ว่า เมื่อพิจารณาดูโดยรอบแล้วก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรที่พึงรักยิ่งไปกว่าตน คราวนี้พิจารณาดูว่าที่รักภริยารักสมบัติรักสิ่งนั้นสิ่งนี้อะไรเป็นต้นเหล่านี้โดยที่แท้แล้วก็เพื่อตนคือว่าเพื่อความพอใจเพื่อความสุขของตนเมื่อใดบุคคลหรือสิ่งเหล่านั้นมาขัดกับความสุขความพอใจของตนเมื่อนั้นความรักอันนี้จะสิ้นไป กลายเป็นความเครียดแค้นเหมือนอย่างที่มีเรื่องหึงหวงกันหรือฟ้องกันคนที่รักกันอย่างที่สุดแต่เมื่อถึงเวลาสิ้นรักเป็นแค้นขึ้นแล้วทำร้ายกันได้ฆ่ากันได้ทีเดียวนี่ก็จะพึงเห็นได้ทีเดียวว่าโดยที่แท้แล้วก็เพราะรักตนแต่ว่ารักสิ่งอื่นๆนั้นก็เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นอำนวยความพอใจความสุขให้แก่ตนต่างหาก มีความรักอีกอันเดียวเท่านั้นแหละที่ไม่ใช่เพื่อตนคือความเมตตาเหมือนอย่างที่พ่อแม่รักลูกนี่เป็นความรักที่เป็นเมตตาต้องการให้เกิดความสุขแก่ลูก จนถึงยอมพลีความสุขของตนเองเพื่อลูกรักมากก็พลีได้มากรักที่สุดก็พลีได้ที่สุดตลอดจนถึงชีวิตเพื่อลูกรักอย่างนี้มุ่งความสุขไปให้ลูกคือมุ่งไปให้แก่ผู้ที่ตนรักไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรเมื่อลูกมีความสุขพ่อแม่ก็สบายใจลูกมีความทุกข์พ่อแม่ก็ไม่สบายใจต้องช่วยขึ้นมาอีกนี่ก็เลยเป็นกรุณาไปแล้วคราวนี้เมื่อลูกได้ดีมีความสุขก็ดีใจนี่ก็เป็นมุทิตาไปแต่ว่าอุเบกขานั้นมักจะยากพ่อแม่รักลูกบางทีก็ไม่มีอุเบกขาอุเบกขานั้นคือความวางใจเป็นกลางหมายถึงความยุติธรรมด้วยคือไม่ลำเอียงรู้จักว่าดีชั่วว่าผิดว่าถูกอย่างไรวางใจให้เป็นดุลอยู่ได้เพราะฉะนั้นถ้ามีอุเบกขานี้อยู่ก็จะไม่รักลูกในทางที่ผิดถ้าลูกทำผิดรู้ว่าผิดก็ต้องว่ากล่าวตักเตือนห้ามปรามหรือว่าเมื่อลูกไปทะเลาะกับใครมาก็ไม่เข้าข้างลูกมียุติธรรมรู้ถูกรู้ผิดอุเบกขามีความหมายดังกล่าวนี้ด้วย บางทีพ่อแม่รักลูกมากแต่ว่าไม่ได้มีอุเบกขาก็เลยเป็นเสียไปที่เติมเอาเรื่องความรักลูกเข้ามานี้ก็เพื่อชี้ว่ามีความรักอีกอันหนึ่งที่ต่างออกไปจากกามคือความเมตตาเป็นความรักที่มีให้อภัยไม่ถือโทษผูกโกรธคนที่ตนมีเมตตามากจะทำผิดก็ไม่ถือโทษแต่ว่าถ้าเป็นกามไม่ได้รักชนิดนั้นถ้าเกิดผิดใจขึ้นก็โกรธพยาบาทขึ้นมาทันทีถ้าเป็นเมตตาก็ไม่เกิดโกรธไม่เกิดพยาบาทให้อภัยได้ วกเข้ามาถึงตัวเรา ตัวเรามีความรักตัวที่เป็นตัวกามดังกล่าวมานี้อยู่อย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นตัวเรานี้จึงเป็นตัวอวิชชาเป็นตัวภพเป็นตัวกามประกอบกันอยู่นี่เป็นตัวอาสวะท่านแสดงว่าตัณหาคือความดิ้นรนทะยานอยากนั่นแหละเป็นตัวก่อให้เกิดอาสวะขึ้นความดับตัณหาเสียได้ก็เป็นการดับอาสวะและมรรคมีองค์แปดก็เป็นทางปฏิบัติให้ถึงความดับอาสวะ พระพุทธเจ้าได้ทรงบำเพ็ญมรรคมีองค์แปดมาเต็มบริบูรณ์สำหรับศีลนั้นได้ทรงมีมาตั้งแต่ทีแรกในส่วนสมาธิก็ได้ทรงเริ่มในเมื่อเข้าทางที่ถูกแล้วและก็ทรงน้อมจิตที่เป็นสมาธินั้นไปเพื่อปัญญาเพราะฉะนั้นจึงได้ตรัสรู้มาโดยลำดับจนถึงมาทรงพบว่าตัวเรานี้เองเป็นตัวอาสวะตัณหาเป็นเหตุแห่งเกิดอาสวะความดับตัณหาได้เป็นความดับอาสวะและทางที่ทรงปฏิบัติมานั้นจึงได้เกิดความรู้ขึ้นดังนี้เป็นเหตุให้ถึงความดับอาสวะจึงได้เป็นวิชชาคือความรู้แจ่มแจ้งขึ้นอวิชชาก็ดับไปภพก็ดับไปกามก็ดับไปเพราะฉะนั้นสัตตภาวะคือความเป็นสัตว์ก็หมดสิ้นเป็นพุทธภาวะคือความเป็นพุทธะคือผู้ตรัสรู้ขึ้นเพราะฉะนั้นจึงได้ทรงหยุดการเวียนเกิดต่อไปหยุดการประกอบกรรมต่อไปเพราะว่าได้ทรงสิ้นกิเลสอาสวะทรงอาศัยอยู่ในนิวาสคือบ้านเก่าเมื่อบ้านเก่าที่ทรงอาศัยอยู่นั้นแตกสลายคือว่าตายพระพุทธเจ้าก็ไม่ทรงเข้าถึงภพชาติอะไรต่อไปและก็สิ้นสมมติบัญญัติที่จะเรียกอะไรจะเรียกว่าจิตจะเรียกว่าวิญญาณจะเรียกว่าอัตตาจะเรียกว่าสัตว์จะเรียกว่าบุคคลอะไรไม่เรียกทั้งนั้นแปลว่าหมดเรื่องกันทีถ้าจะยังพูดถึงอะไรก็ยังไม่หมดเรื่อง ได้มีผู้เห็นว่าพระอรหันต์ตายแล้วสูญเพราะว่าไม่มีเรื่องอะไรที่จะพูดแต่พระพุทธเจ้าและพระสาวกก็ได้ทำการซักถามเช่นซักถามว่าสำคัญอะไรว่าเป็นพระอรหันต์สำคัญว่าเบญจขันธ์คือบ้านที่เป็นเรือนกายเป็นพระอรหันต์หรือผู้นั้นก็ตอบว่าไม่ใช่ไม่ได้สำคัญอย่างนั้นคราวนี้ท่านก็ซักว่าก็เมื่อเป็นเช่นนั้นเมื่อบ้านอันนี้ตายแล้วทำไมจึงไปเข้าใจว่าพระอรหันต์สูญเพราะฉะนั้นก็เป็นอันแสดงว่าไม่สูญแต่ว่าเมื่อไม่สูญแล้วไปอยู่ที่ไหนท่านก็ตอบว่าไม่ควรจะกล่าวว่าไปอยู่ที่ไหนเหมือนกับไฟที่สิ้นเชื้อแล้วก็ดับไปไม่มีเชื้อใหม่ให้ติดขึ้นมาอีกก็ไม่ควรจะกล่าวว่าไฟนั้นสูญหรือว่าไฟนั้นไปอยู่ที่ไหนนี่เป็นการยกขึ้นมาเทียบอย่างง่ายๆเท่านั้นเพื่อให้เห็นว่าสิ้นสมมุติบัญญัติหมดเรื่องที่จะพูดกันว่าอะไรกันแล้ว ตามที่กล่าวมานี้เป็นการอธิบายตามเค้าความซึ่งท่านแสดงว่าพระพุทธเจ้าได้ทรงมีวิชชาสามหรือมีญาณสามและเมื่อจะพยากรณ์ว่าได้ทรงรู้อย่างไรก็ให้พยากรณ์ว่าทรงมีวิชชาสามนี่แหละจึงเป็นการพยากรณ์ที่ถูกต้อง นิพพาน ในพระพุทธศาสนาเป็นปรมัตถ์ คือมีเนื้อความที่สุขุมละเอียดมากคนทั่วไปเข้าใจยากในฝ่ายมหายานจึงได้สร้างนิพพานขึ้นใหม่คือว่าได้สร้างพระอธิพุทธเจ้าขึ้นองค์หนึ่งอยู่ในสวรรค์ชั้นสุขาวดีเป็นตัวตนที่ไม่มีแก่ไม่มีตายเป็นอมตะอยู่บนโน้นแล้วก็มีพระโพธิสัตว์อยู่มากมาย การสร้างนิพพานให้เป็นตัวตนสร้างพระพุทธเจ้าให้เป็นตัวตนอยู่ในสวรรค์ที่เป็นนิรันดรอย่างนี้คนทั่วไปเข้าใจง่ายเมื่อแผ่เข้าไปในประเทศที่นับถือผีสางเทวดานับถือพระเจ้าก็เลยไปเข้ากันได้ดีอย่างที่ไปตั้งอยู่ในทิเบตในญี่ปุ่นในจีนและปรากฏว่าฝรั่งเองก็ศึกษาในฝ่ายมหายานมากดูเขาจะเข้าใจได้ดีกว่าในฝ่ายเถรวาท ยิ่งเรื่องอนัตตาแล้วก็ไม่ยอมจะเข้าใจอธิบายไปเป็นอัตตาเสียโดยมาก ได้แสดงธรรมซึ่งเป็นเรื่องหนักมาแล้วต่อไปนี้จะแสดงประวัติพระสาวกแทรกเข้าบ้างคือประวัติของพระนันทเถระและของพระรูปนันทาเถรี ทั้งสององค์นี้เป็นพระราชโอรสและพระราชธิดาของพระเจ้าสุทโธทนะพระพุทธบิดาประสูติแต่พระนามมหาประชาบดีโคตมี พระนันทะ เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จกรุงกบิลพัสครั้งแรกที่ท่านกล่าวว่าหน้าพรรษาที่สองได้โปรดให้พระนันทะซึ่งเป็นพระพุทธอนุชาอุปสมบทเป็นภิกษุ การอุปสมบทของท่านนั้นได้มีในวันประกอบพิธีอาวาหวิวาหมงคลของท่านเองกับนางชนบทกัลยาณี ซึ่งแปลว่าเจ้าหญิงผู้งดงามในชนบท พระพุทธเจ้าได้เสด็จเข้าไปทรงรับบาตรในพิธีนั้นและก็ได้ทรงส่งบาตรให้นันทราชกุมาร ถือตามเสด็จไปจนถึงอารามที่ประทับและได้ตรัสถามว่าจะบวชหรือ นันทราชกุมารทูลตอบว่าจะบวชด้วยความเคารพในพระพุทธเจ้าก็ได้โปรดให้อุปสมบท ต่อจากนั้นก็ได้โปรดให้พระราหุลซึ่งเป็นโอรสบรรพชาเป็นสามเณรอีกด้วย แล้วก็ได้เสด็จออกจากกรุงกบิลพัสไป ในคัมภีร์ชั้นบาลีว่าเสด็จไปยังกรุงสาวัตถีแต่ในคัมภีร์ชั้นอรรถกถาแสดงว่าได้เสด็จไปกรุงราชคฤห์ก่อนต่อจากนั้นจึงได้เสด็จไปยังกรุงสาวัตถี ถ้าเสด็จกรุงราชคฤห์ก่อนก็จะต้องทรงจำพรรษาอยู่ที่เวรุวันในกรุงราชคฤห์นั้น ออกพรรษาแล้วจึงได้เสด็จไปยังกรุงสาวัตถีแต่ว่าถ้าเสด็จไปยังกรุงสาวัตถีก่อนก็คงเพียงไปประทับไม่นานเท่าไหร่แล้วก็เสด็จไปทรงจำพรรษาอย่างพระเวรุวันในกรุงราชคฤห์ เพราะในพรรษาที่สองนั้นท่านกล่าวว่าได้ทรงจำพรรษาอยู่ที่พระเวรุวันในกรุงราชคฤห์ รวมความเข้าแล้วก็เสด็จกรุงสาวัตถีครั้งหนึ่งจากตอนเสด็จกลับจากกรุงกบิลพัสทรงแวะเมื่อผ่านหรือว่าเมื่อออกพรรษาแล้วจึงเสด็จก็ตามทางนี้ก็เพราะได้ทรงรับปฏิญญาของอนาถปิณฑิกเศรษฐีกรุงสาวัตถีว่าจะเสด็จไปประทับในพระเชตวันซึ่งอนาถปิณฑิกเศรษฐีสร้างถวาย อนาถาปิณฑิกาเศรษฐีนั้นเป็นบุตรของเศรษฐีชื่อว่าสุมนะในกรุงสาวัตถีเดิมชื่อว่าสุทัตตะแต่ว่าเป็นผู้ที่พอใจบริจาคแก่คนกำพร้าคนเข็นใจทั่วๆไปจึงมีชื่อเรียกอีกชื่อว่าอนาถาปิณฑิกะที่แปลว่าผู้ให้ก้อนข้าวแก่คนอนาถาและชื่อหลังนี้เป็นชื่อที่ใช้เรียกกันเป็นที่รู้จักทั่วไปในขณะที่พระพุทธเจ้าได้ประทับอยู่ที่พระเวฬุวันในกรุงราชคฤห์ อนาถาปิณฑิกาเศรษฐีได้มีกิจไปยังกรุงราชคฤห์ได้มีโอกาสไปเฝ้าฟังธรรมของพระพุทธเจ้าท่านแสดงว่าได้บรรลุมรรคผลคือเป็นโสดาบันบุคคลได้ทูลแสดงเจตนาจะสร้างวัดถวายพระพุทธเจ้าในกรุงสาวัตถีและทูลขอให้พระพุทธเจ้าทรงรับปฏิญญาว่าจะเสด็จไป พระพุทธเจ้าได้ทรงรับการรับของพระพุทธเจ้านั้นก็ด้วยวิธีนิ่งที่หมายความว่ารับ อนาถาปิณฑิกาเศรษฐีกลับไปยังกรุงสาวัตถีแล้วก็ได้สร้างวัดถวายซึ่งเรียกว่าพระเชตวันเพราะได้ไปซื้อสวนของเจ้าเช่สร้างถวายท่านกล่าวว่าได้สร้างเสร็จภายในเวลาเก้าเดือนบ้างห้าเดือนบ้าง เมื่อพระพุทธเจ้าได้เสด็จไปประทับยังพระเชตวันตามที่ทรงรับปริญญาแล้วพระนันทะก็ได้ตามเสด็จไปอยู่ด้วย มีเรื่องที่เล่าว่าท่านคิดแต่จะลาสิกขาเพราะว่าคิดถึงนางชนบทกัลยาณีซึ่งได้ทำวิธีอาวาหะวิวาหะมงคลกันแล้วท่านก็มาบวชเสียด้วยความเคารพในพระพุทธเจ้าแต่ไม่ใช่บวชด้วยศรัทธาเพราะฉะนั้นเมื่อบวชแล้วจิตใจก็กระวัดถึงนางชนบทกัลยาณีอยู่เสมอและคิดว่าจะลาสิกขาข่าวทราบถึงพระพุทธเจ้าได้ทรงเรียกไปไต่ถามท่านก็ทูลรับตามความเป็นจริง พระพุทธเจ้าได้ทรงนำท่านไปยังดาวดึงส์พิภพด้วยฤทธิ์ ได้พบนางเทพอัปสรซึ่งมีรูปงดงามเป็นอันมากตรัสถามว่านางอัปสรสวรรค์เหล่านี้กับนางชนบทกัลยาณีของท่านใครจะงามกว่ากัน พระนันทะก็ทูลว่านางอัปสรสวรรค์งามกว่ามากมายนักอย่างเทียบกันไม่ได้ พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าให้พระนันทะยินดีประพฤติพรหมจรรย์ต่อไปทรงรับประกันว่าจะให้ได้นางอัปสรสวรรค์เหล่านี้และก็ทรงนำพระนันทะกลับ พระนันทะเมื่อเห็นนางอัปสรสวรรค์จิตก็ค่อยคลายไปจากความคิดถึงนางชนบทกัลยาณีไปมุ่งอยู่ที่นางอัปสรสวรรค์และก็ตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์ต่อไปด้วยคิดเพื่อที่จะได้นางฟ้า พวกภิกษุเมื่อได้ทราบกันก็พากันกล่าวว่าท่านเป็นลูกจ้างของพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงซื้อถ่ายเอาไว้เพื่อค่าจ้างคือนางอัปสรสวรรค์ ท่านพระนันทะเมื่อได้ยินเข้าบ่อยๆดังนั้นก็เกิดความละอายใจจิตก็นายจากนางอัปสรสวรรค์ตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์ต่อไป ครั้นมีจิตหน่ายแล้วประพฤติพรหมจรรย์ก็ได้ประสบวิมุตติคือความหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะวันรุ่งขึ้นก็ได้ไปกราบทูลพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าได้ทรงเป็นผู้พ้นจากความรับประกันเพื่อที่จะให้ได้นางอัปสรสวรรค์แล้วพระพุทธเจ้าได้ทรงเปล่งอุทานขึ้นดังที่แปลความว่า เปลือกตมคือกามอันบุคคลใดข้ามได้แล้วน้ำคือกามอันบุคคลใดย่ำยีเสียได้แล้วบุคคลนั้นบรรลุความสิ้นไปแห่งโมหะย่อมไม่หวั่นไหวในเพราะสุขและทุกข์ พระรูปนันทาเถรี ส่วนพระรูปนันทาเถรีนั้นเป็นพระกนิษฐาภคินีของพระนันทะ เมื่อพระพุทธเจ้าได้เสด็จกรุงกบิลพัสครั้งที่สองกราบพระพุทธบิดานิพพาน ครั้นถวายพระเพลิงพระศพเรียบร้อยแล้วก็ได้เสด็จจากกรุงกบิลพัสไปยังกรุงเวสาลี พระนางมหาประชาบดีโคตมีได้ตามไปขอบวชเป็นภิกษุณี จากนั้นก็ได้เสด็จไปกรุงสาวัตถีประทับที่พระเชตวัน ฝ่ายพระรูปนันทาเมื่อพระราชบิดาสิ้นพระชนพระราชมารดาก็ออกทรงผนวชเป็นภิกษุณีพระเชษฐาก็บวชเป็นภิกษุจึงเห็นว่าเมื่อบรรดาพระญาติใกล้ชิดได้ออกบวชกันหมดแล้วก็ได้ตกลงพระหฤทัยที่จะออกบวชเป็นภิกษุณีด้วยจึงได้ไปขอบวชเป็นภิกษุณีและได้อยู่ในกรุงสาวัตถี พระรูปนันทานี้ท่านแสดงว่าเป็นผู้มีรูปงามและติดอยู่ในรูปสมบัติเพราะฉะนั้นเมื่อบวชแล้วก็ไม่ยอมไปฟังธรรมของพระพุทธเจ้าเพราะกลัวว่าพระพุทธเจ้าจะเทศติรูปแต่เมื่อได้ฟังข่าวว่าพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมที่ไพเราะประกอบกับความปรารถนาที่จะได้เห็นพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นพระเชษฐาร่วมพระราชบิดาด้วยจึงได้แอบหมู่นางภิกษุณีเข้าไปฟังธรรมของพระพุทธเจ้า ในตอนนี้ท่านเล่าว่าเมื่อพระรูปนันทาเข้าไปในธรรมสภาแล้วก็ได้เห็นสตรีผู้หนึ่งยืนถวายงานพัดพระพุทธเจ้าอยู่มีอายุขนาดสิบหกปีมีรูปร่างงดงามเป็นอย่างยิ่ง เมื่อพระรูปนันทาเฝ้ามองดูสตรีผู้นั้นมาเทียบดูกับตนก็รู้สึกว่าตนเองนั้นมีรูปสมบัติด้อยกว่าสตรีผู้นั้นเป็นอันมากต่อมาก็เห็นสตรีผู้นั้นเปลี่ยนไปเป็นคนที่มีอายุมากขึ้นขนาดยี่สิบปี พระรูปนันทาเพ่งดูก็รู้สึกว่าความงามนั้นลดลงหน่อยหนึ่งครั้นเพ่งดูต่อไปก็ได้เห็นสตรีผู้นี้นั้นเปลี่ยนไปอีกเป็นรูปพรรณสตรีที่มีบุตรแล้วเป็นรูปพรรณสตรีกลางคนเป็นคนแก่แล้วแก่ง่อมแล้วยิ่งแก่ง่อมลงนอนจมสิ่งสกปรกของตนแล้วก็สิ้นชีวิตเป็นศพเน่าพองในที่สุดจิตของพระรูปนันทาก็นายในรูปไปโดยลำดับจนถึงนายไปโดยสิ้นเชิงและได้ปรงเห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาพระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงธรรมอบรมในขณะนั้นซึ่งเหมือนอย่างตีเหล็กในขณะร้อนว่า เธอจงพินิจกายที่อาดูร ไม่สะอาดเปื่อยเน่า ไหลเข้าไหลออกซึ่งคนเขาปรารถนายิ่งนัก เธอจงเห็นธาตุทั้งหลายโดยเป็นของว่างเปล่าอย่ามาสู่โลกอีกเธอสำรอกความพอใจในภพชาติเสียจักสงบระงับอยู่ตลอดไป ต่อจากนี้ได้ตรัสเทศนาธรรมให้เห็นกระชับเข้าอีกว่า สรีระกายนี้ถูกสร้างให้เป็นเมืองกระดูกฉาบทาด้วยเนื้อและเลือดเป็นที่ตั้งลงแห่งความแก่ความตายความทนงและความลบหลู่ จิตของพระรูปนันทาได้รับอารมณ์เต็มที่แล้วก็ได้วิมุตติหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งหมด เรื่องพระนันทะและพระรูปนันทานี้แสดงให้เห็นวิธีอบรมของพระพุทธเจ้าว่าได้ทรงใช้วิธีที่เหมาะแก่จริตอัธยาศัยของบุคคลแต่ละบุคคลดังในเรื่องพระเถระและพระเถรีทั้งสององค์นี้ได้ทรงใช้วิธีหนามยอกเอาหนามบ่งคือใช้หนามนั่นเองบ่งหนามเมื่อติดรูปก็แต่งรูปขึ้นอีกรูปหนึ่งที่ดีกว่ามาชักจิตให้ถอนจากรูปที่ติดอยู่เก่ามาพะวงอยู่ในรูปใหม่รูปที่ติดอยู่เก่านั้นอาจจะเป็นหนามที่ฝังยอกอยู่ในจิตใจลึกแน่น เมื่อชักให้ถอนออกได้ก็เป็นชั้นที่หนึ่งครั้นแล้วก็ไม่ยอมให้รูปใหม่เข้าไปฝังลึกอยู่แน่นเหมือนอย่างนั้นรีบใช้วิธีถอนออกทันทีเหมือนอย่างใช้หนามแทงลงไปเพื่อบ่งหนามครั้นบ่งสำเร็จแล้วก็ทิ้งหนามสำหรับบ่งเสียด้วย วิธีที่ทรงใช้อาจจะเป็นฤทธิ์ดังที่ท่านเล่าไว้ก็ได้หรืออาจเป็นคำพูดชี้แจงให้เห็นจริงเหมือนอย่างเห็นด้วยตาก็ได้เพราะท่านกล่าวว่าพระพุทธเจ้าทรงมีปาฏิหาริย์สามคือ หนึ่ง อิทธิปาฏิหาริย์แสดงฤทธิ์ได้เป็นอัศจรรย์ สอง อาเทศนาปาฏิหาริย์ดักใจเป็นอัศจรรย์ สาม อนุสาสนีปาฏิหาริย์สอนเป็นอัศจรรย์ ข้อหนึ่งข้อสองก็เพื่อให้การสอนสำเร็จข้อสามจึงสำคัญที่สุดแต่ก็ได้อาศัยสองข้อข้างต้นช่วยตามควรแก่บุคคลผู้รับเทศนาเหตุฉะนี้พระพุทธเจ้าจึงทรงตั้งพระพุทธศาสนาขึ้นได้สำเร็จ ได้มีบางคนกล่าวว่าจะเป็นการสมควรหรือไม่ในการที่ทรงพรากพระนันทะไปจากนางชนบทกัลยาณีในวันมงคลนั้นข้อนี้ตอบได้ทีเดียวว่าทรงเห็นอุปนิสัยแห่งพระอรหันต์ของท่านแล้วและทรงสามารถอบรมให้ท่านบรรลุถึงผลที่สุดนั้นได้และเมื่อจะออกบวชอย่างสลาดจริงก็ควรบวชในระยะที่ไม่เกิดภาระผูกพันจึงไม่มีเวลาเหลือจะให้รอได้ต่อไป พระพุทธเจ้ามีพระหฤทัยเด็ดเดี่ยวจึงได้ทรงพรากโลกไปได้จนถึงตรัสรู้พระธรรมและทรงบำเพ็ญสิ่งที่ควรทำคือพุทธกิจได้ทุกประการจึงทรงตั้งพระพุทธศาสนาขึ้นได้ไม่เป็นฐานะที่จะทรงเกรงอะไร แล้วงดทำสิ่งที่ควรทำเสียสิ่งที่ควรเคารพมีอย่างเดียวคือธรรมจึงทรงมุ่งธรรมเป็นใหญ่กว่าสิ่งอื่นทั้งหมด โปรดติดตามรับฟัง สี่สิบห้า พรรษาของพระพุทธเจ้า พระนิพนธ์ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกได้ใหม่ ในตอนต่อไป